ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามหาพ่อหนอมนะคะ พ่อหนอมคนดวงดีคนมีเส้นนะคะ ถูกมาถึง10งวดซ้อนนะคะ บางครั้งกับฝัน บางครั้งกับขอพุ่มนะคะ ถูกจนได้จ้างหนังจ้างหมอลำนะคะ ถูกมา10งวดซ้อนตามเจอแล้วเพิ่นจะอยู่หน้านะคะ จะเป็นตัวใดในงวดนี้ให้มาแล้วนะคะให้มา3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ได้ตลอดเลยนะไป
ย่ำงวดใดบ่ได้จุดธูปคือฝัน
เออฝัน
ฝันเราก็มากระซิบใส่หูนี่บ่
เออคือกระซิบใส่หูนี่ล่ะ
เสียงคนผู้หญิงผู้ชาย
มันแบบว่ามันเป็นเสียงยังกระโบจักแต่ว่ามันเป็นว่าเป็นเลขมาเลยนะเป็นเลขตัวเลขบอกเลขเลยนะ
คันมากระซิบนี่ก็บ่พลาดคือกัน
เออแต่บ่พลาดมาเด้มาบอกคนพอบอกปั๊บขึ้นสองมาสิฝันเห็นขี่ม้าดิเป็นกองเลขที่เหยียบ
ก็เข้าเลย
กับเขาเออ
เขาเป็นเลขธูปนี่ ก็เข้าคือกัน
เขาคือเก่าเออแต่วันนี้ คอยจุดธูปได้979มาเดี๋ยวเขามาล่ำข่อยนอนอยู่ผู้เดียวตั้งหลังนั่น ตรงขึ้นมาก่อยฝันว่า ซุ่มมาเบิ่งมาล่ำนี่ถือจับหมดทุกคน
อื
ยังมื้อเช้าข่อยลงมาเลยข่อยลงมาบอกเลยว่าซุ่มอยู่นี่ถือเลขหมดทุกคนเด้อ
ม ค่ะ
แต่บันแว้งถือหลายก็บันกูเขาบอกสิเลยว่าบันแว้งถือจับหลายืก็เขาว่า
อ ม <laughs> แม่นที่ลีบ่นี่
แม่นอีหลีไหมมามัน
ที่งวดเลขออก979
เออ979นะข่อยเลยบอกแล้วว่าบันแว้งถือหลายก็บันกูไปบอกน้องว่าบันแว้งถือหลายก็บันกูเด้อ ถือจับหมดทุกคนอยู่นี่แต่ว่า ถือหมดเลขทุกคนนั่นดอก
อื
คันว่าถือจับถือหมดทุกคนนั่นดอก
ม บอกไม่คือไม่หลังจากเอามาล่ำก็คือถือ3ตัวเลย
เออ
ป้า
ถือสามตัวเลยเอามาล่ำเลยถือสามตัวแล้วว่าถือตัว
พ่อใหญ่บ่ได้หมุนหก
บ่หมุนข่อยตัวตรง
พ่อใหญ่ฝันพ่อใหญ่ได้หน่อยก็มูแต่สันพ่อใหญ่บ่ได้หมุน3กลับ
เออ บ่ได้มันสาม
อืม
ข่อยไปตอนมันดอกกัน063มัน ข่อยบอกข้างในบ้านข่อยบอก063เนาะเขาเจ้าก็พักกันตูดเอายัดข่อยเลยว่ายัดซื้อตรงแล้วตูดเอา
อืม อืม
ห้ามบ่ตรงข่อยว่า
หมุนหมุนหกกลับเขาเจ้าก็ได้ตรงๆกันแล้วพ่อใหญ่บัดไปโตดพ่อใหญ่บ่หมุนหกกลับ
เขาเจ้าบัดตูด เออเขาเจ้าก็เลยว่า เขาเจ้าเลยเรียนหมดตูดเขาเจ้าว่าเลขน้ำพอได้เลขน้ำพอยายหนอมข่อยก็ลืมนึก เลขเจ้าไม่มุข่อยอยู่ศาลากลางบ้านนี่เดี๋ยวลืมแม่นแล้วเนาะโอ้จะเขียนให้นั่นดอก
อื
ไปเขียนให้
ม ต้องซื้อเป็นเนาะ
อืม
ก็ต้องหมุน3กลับหรือหมุนหกกลับ
แต่ว่า
อืม
อันฝันตองวดมันอยากขิวโลด
ถ้างวดได้บ่ฝันก็คือจุดธูป
เออว่าได้ว่าฝันได้จุดถูก
เอาพ่อน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยลูกหลานมานำหาตั้งแต่ในบ้าน ถามเขาเจ้ามาเป็นท่า <laughs> เจ้าสีมานำมาเรื่อยๆอยู่ตาหน้าบ่ค่ะคือได้ยินข่าว
อยู่แต่หน้านี่ล่ะ
พ่อน้อมถือมา80งวดแม่นเรื่องจริงบ่ค่ะ
แต่สิหมดผลละเรื่องจริง มันติดต่อกันมา
บ่ค่ะ
เออ
ที่มาที่ไปนี่ ถือมาส่วนมากเป็นเลขบนหรือเลขล่าง
มันนั่นจะเข้าบนหลายก็ล่าง
เขาบนหลายก็ล่าง 90% นี่เขา3ตัวหรือ2ตัว
สองมีแต่สองตัว
มีแต่2ตัวล้วนๆ
มีแต่สองตัว
แต่ละครั้งนี่ เลขฝันคือเลขมาจังได
ทั้งฝันทั้งจุดธูป
เลขจุดธูปกับเขา
ลูกจุดธูปกับเขา
เลขฝันกับเขา
งวดใดมันบ่ได้ฝันจุดธูปมันก็เขางวดใดมันจุดธูปบ่ได้จุดธูปมันก็ฝันมันก็เขาอยู่
ถ้างวดใดฝันแล้วก็คือธูปบ่ต้องจุด
บ่ต้องจุด
ถ้างวดใดบ่ฝันก็เอาธูปมาจุดกับเขาคือเก่า
จุด ก็เขาคือเก่า
หนูได้ยินแต่เขาเจ้าซาไปผมเลยมานำหา แล้วงวดนี้ฝันไป
งวดนี้บ่ฝันแต่ว่าจุดธูป
ถ้าฝันนี่พ่อจะฝันต้องงวดมันบ่ค่ะ
จะฝันต่องวด
ถ้าบ่ฝันนี่ก็ใกล้ๆมากกับจุดธูป
จุดธูป
จุดธูปนี่ลักษณะการจุดวันพระหรือจังไดค่ะ
จุดวันพระขึ้นขันหาขึ้น
อ๋อแต่งขันหาขึ้น
แต่ขันหาขึ้นผมมันนอนแล้วก็จุดธูป
จ้าเพื่อพ่ออยากปล่อยแนวทางเพื่อ FC ทางช่องเฮาโชคดีเพื่ออยากมาร่วมทำบุญกับพ่อหนอมงวดนี้บ่ได้ฝันแมันบ่ค่ะ
บ่ได้ฝัน
จุดธูปได้ตัวใด
จุดธูปได้897ครับ
897บัดนี้ยามการซื้อนี่ซื้อจังใด
ผมจะซื้อ2ตัวข้างหน้า
คันจุดได้นี่ต้องซื้อ2ตัวหน้า
คือว่า797นี่7มันเป็น1ก็ได้นะเสีย มันชอบอยากเป็น1คือ9197ผมจะซื้อจังซี่
เลขธูปเต็มๆ3ตัวเป็นตัวใดก่อน
897
897บัดยามตัดจังใดนะก่อน
ผมจะตัดเป็น9197
ตัดเป็น91แล้วก็ 97อ่ะเรา89บ่เอาติ
ครับ บ่คมบ่ใครใส่ตัวนี้ บ่ใครเอา
ตัวนานี่ชอบตัดทิม
สอบตัดออก
เอามันห้ามันออกเลย
หามันออก <laughs>
สิบ่ฮอดบางอ้อมันติ <laughs>
แล้วแต่ผู้ที่ใส่ไปนะ
แต่ว่า 90% เลขธูปมันชอบออกแต่ขังตัวท้ายแม่นบ่ค่ะ
ตัวไทย
อ๋อ ระหว่าง91กับ97นี่เน้นตัวใด
มันพอๆกันเลยเพราะว่า7กับ1ผมมั่นใจมันตัวเดียวกัน
ความเป็นจริงเลขธูปมันเป็น97พอเลยว่า1กับ7มันชอบเป็นเลขคล้ายๆกันก็เลยเอาลงมานำกันเลย
กับเก้าหนึ่งก็อยากเป็น6
อ๋อ
6ก็ใส่6 7นำไป
ก็เลยต้องเขียนว่า61 67ตกกันแม่นบ่
ตัวกัน
อ๋อเข้าใจแล้ว
ผมก็ลงแต่ซ้ำนี่แหล้วบ่
จุดตั้งแต่วันพระแม่นบ่
ตัวแต่วันพระ
บัดนี้ได้เสี่ยงเบิ่งไป ได้เขียนเสี่ยงเบิ่งไปเลขธูป
บ่ ทันได้เสี่ยงเบิ่งอยู่
เขียนไว้ซื่อๆฝันดีบ่ปะเนี่ยฝันว่ามีคนเอาเงินเอาหยังมาให้เอาปูมาปลามาให้บ่
เขียนไว้ซื่อ โดยมากผมสิฝันเห็นอัน โมเมนแนวโมเมนเป็นตะขี้เดียดเด้ ผมสิฝันเห็นขี่ม้า คันฝันเห็นขี่ม้าถือว่าผิดจังหวด
งวดนี้ฝันไป
งวดนี้ผมฝันว่าได้ขาหมาจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่ามันบ่แม่นขี่
ตายบ่มา ตายบ่
ปะหมาบ่ตายแต่ว่าหนีแต่ว่าหันบ่แม่นขี่มันงวดนี่นะ แต่เป็นตู่
ฝันเห็นโตมัน
เห็นตู่คันเห็นขี่นี่ผมนี่มั่นใจเลยเถอะไป
เลขที่คนเฮาบ่คือกัน
ครับ
ถ้าพ่อหนอมฝันเห็นขี่ม้านี่คือเลขเข้า
เข้าเลยมันเถอะไป
งวดนี้บ่ฝันเห็นขี่ฝันเห็นโตมันเลย
ฝันเห็นตู่ ฝันว่าแล่นสิมากัดผมก็ตีเอาตีเอา
ตีถือมันบ่
ตีถึกแล้วงุ้มเอางุ้มเอากับมันกับ หนีเลยมันเถอะไป
ตีถืออยู่
ตีถึกอยู่
แต่ว่ามันบ่ตาย
แต่บ่ตายแต่ว่ามันบ่เป็นหมามันบ่เป็นแม่นขี่มัน คันผมได้ฝันว่าได้เหยียบขี่ม้าคือ ขี่ม้ามาแปดเถอะเว้ยตัวมันบ่ผิดจังหวัด
สรุปว่างวดนี้คันจะให้เน้นนี่เน้น91กับ97แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อัน61กับ67นี่แค่กันไว้
ถูกกัน
กันทุนขึ้น
กันทุนขึ้น
มา
063
ถือมาเป็น10งวดพึ่งมาเว้น2งวดแม่นบ่ค่ะ
ถึงไม่เป็นสองงวดนี่ล่ะ
พึ่งมาเว้น2งวดงวดนี้นี่แนวทางถือพิจารณากันนะคะพ่อหนอม ในงวดวันที่16เมษายน2567นะคะเลขทูปนะคะเพิ่นบอกว่าถ้าบ่ฝันก็เป็นเลขทูปเลขทูปกับเขาคือเก่านะคะ10งวดซ้อนนี่ทั้งเลขทูปทั้งเลขฝันนะคะ เป็น897นะคะกระตัดให้91กับ97เพิ่นว่า89บ่เอาก็ได้นะคะแต่ว่าเลข3ตัวนี้ต้องหมุน6กลับนะคะ โตกันเพิ่นว่า1 6กับ9เป็นเลขคล้ายๆกันก็เลยต้องลง61กับ67เป็นโตกันนะคะตัวเน้นที่นนทิยาวงไว้91กับ97นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แต่ละงวดพ่อใหญ่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
ซื้ออยู่ ซื้อไว้เที่ยละ50ใบเพิ่นมันบ่เข้าตัวนี้ข้างล่างเทียมเข้าแต่ข้างบน
โอ้
ปีกายนี่โอ้
มีเข้า85ที่เดียว
ปีกายนี่ได้เที่ยละ10ใบ9ใบ
ปีนี้มันเข้าแต่บน
เขาบนมันก็มันต้อง6โตนะพ่อใหญ่จังสิได้รางวัลที่1คันเขาล่างนี่คือ2โตมัน
ครับผม สองตัว
2โตก็ได้
แล้วก็พ่อถูกแล้วก็ลูกก็ถูก
อ๋อในครอบครัวนี่จะรับกันถูกป่ะค่ะ
ทะลักมันถืออยู่
พ่อแน่ลูกแน่แม่แน่ เลขออกแต่ละเทียฟอนอยู่หน้านี่ป่ะค่ะ
<laughs> ไม่น่าละบางปีไม่ออกมาตัดมาแล้วเอามาล่ำมาลงอยู่นี่เลย
ฮะ
ปีไม่เอามาล่ำมาล่ำอยู่นี่เลย
เคยถือกันแนวหมอลำมาล่ำ
ครับ
แม่
เอามาล่ำมาลงแล้วก็มาจุดธูปก็ได้
ว่างบุญนั่นกะ
797มันมาออก979 ตอนนั้น
เอาละงวดที่มันออก
979เห็นไหม
พ่อใหญ่ถือ3ตัว
บทผู้อื่นเขาฟังบอกเขาถือ3 ตัว
เขาผู้อื่นพุ่นละเขาถือเขาฟังบ่ซัก
เอาเลขมันเบิ้ลพ่อใหญ่คือบ่หมุนแค่3กลับหนึ่ง
เอาเฮ็ดบ่เป็นก็ยังว่า
บ่ได้หมุนเลยผมไปซื้อแต่
เฮ็ดบ่เป็น
9779บาทนี่ซื้อ
เลขลักษณะเบิ้ลนี่หมุนได้แค่3กลับ
คนไปแล้วซุมันผู้ไปซื้อนั่นเขาก็ไปซื้อพันคูณพันไปเลยนะ
ผู้เขาอัน
9779เขาก็ถือไป
ฟังบ่ชัดเขาก็ว่าอ้าว979
อืม
พ่อใหญ่หนอมบอกว่า 797
ป้าถูกเป็น10งวด
อืม
จนได้ฮอดเอาหมอลำมาลำอยู่นี่
<laughs>
ถูก3โตก็เคยถือแต่ละงวดมีแต่หลักแสนแมันบ่พ่อใหญ่
ครับ ครับมีแต่หลักแสนคำว่าล่ำมาล่ำอยู่นี่เราก็มาฟังอยู่นี่
มีแต่หลักแสน ลำยามมื้อเว้นบ่
ล่ำกลางคืน
กลางคืน
เมื่อปีใหม่ก็ล่ำเข้าดาว
ลำกลางคืน
เขาเข้าดาว
เลย
แม่
เออเข้าดาว
พ่อใหญ่ว่อนเพิ่นไปอยู่ส่วนใดของประเทศไทยเพิ่นคือบ่ได้มาสัมภาษณ์พ่อใหญ่
จาก
ช่วงหนึงเพิ่นมาอยู่เด้ปีกายนี่พ่อใหญ่ว่อนมาอยู่เด้ปีกายนี่
เออ อืม เพิ่นนำมาเพิ่นเว้นข่อยจักเที่ยข่อยมันบ่ใครอยู่ข่อยไปหา
เพิ่นบ่เห็นพ่อใหญ่ห
พ่อใหญ่ไปเลี้ยง
เลี้ยงงัว
นอม
งัวบ่ค่ะ
เออไปเลี้ยงงัวบ่ปล่อยสิสวนกันไปสวนกันมาอยู่
อืม
สรุปเด้อพี่
อัน
อืม
น้องพ่อใหญ่เพิ่นว่าต้อง
บ่คือปีกายจังเป็นตามันคัก
อืม
เอาแบบบ่ผิดนี่เลข3ตัวหมุน6กลับนะคะแล้วก็เลข2ตัวเพิ่นว่ามั่นใจ91กับ97นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล61กับ67เป็นแค่ตัวกันนะคะ
อืม
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางให้ FC โชคดีกับแนวทางของ พ่อหนอมนะคะ